สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันนั้นทุกมื้อเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆเนี่ยมันบ่ตอนเช้าๆทุกมื้อก็มาเอ็ดเด้อค่ะ คลิปมาพากินกาแฟค่ะ มาเด้อเพิ่นน่ะอันมากินกาแฟนำเอื้อยก็ได้อ่ะพอดีอันหลานน้อยเพิ่นวาดรูปเพิ่นเอามาเฮอคนสวยจะพูดเองไหม
ไม่
ไม่พูด สวัสดีไหมล่ะ ไม่สวัสดีอีก <laughs> อันนี้จะให้ยายอันออกอันเนอะยายถ่ายลงคลิปเพื่อบ่นาง
ได้เลย
ได้เลย โอ้เอาเดี๋ยวยายจังถ่ายลงเฮอเนาะมาเพิ่นเอามันเพิ่นวาดรูปเพิ่นอยากเฮ็ดลงอันลงคลิปเพิ่นค่ะเอ้ยก็น่ะลงเฮ้ยเพิ่นตามสัญญาว่างั้นเถอะปะอ่ะวันนี้เอ้ยก็น่ะมาอันพากินกาแฟบ่ค่ะโอ้รูปนี่มันอะไรอ่ะคนงามรูปนี่มันเอาเบิ่งมาบอกยายด้วยว่ามันเป็นชื่อเหรอรูปนี้ไม่ออกกล้องก็ได้เอาพูดที่มันรูปอะไรยายจะได้อธิบายถูก
อันนี้มันเป็นกีตาร์อันนี้มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์อันนี้มันเป็นขวดน้ำอันนี้มันเป็นไม่รู้นะมันเป็นอะไร
แล้วอันนี้มันอะไร
อันนี้มันเป็นต้นคริสต์มาส
โอ้ต้นคริสต์มาสโอ้โหต้นคริสต์มาสขวดน้ำแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอเออแล้วอันนี้อะไรขนมมากะลองบ่
ใช่
ขนมมากะลองโอ้โหแล้วมันกีตาร์โอ้โหมีดนตรีด้วยโอ้โหมีดนตรีในใจเนาะโอ้ชอบชอบยายชอบอันนี้อะไรนี่อันนี้อันเตอนี่
อันนี้มันเป็นหัวใจ
หัวใจโตไหมหัวใจขนาดไหนไหนดูทำมือสิโอ้โหขนาดนี้
นี่
<laughs> เพิ่นบ่อยากออกกล้องค่ะเพิ่นนั้นปกติเพิ่นก็อยากออกอยู่เด้มื้อนี้มันเป็นสองมื้อแล้วบ่อยากออกไม่สวัสดีเหรอโอ้ไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอ้เดี๋ยวยายจะลงให้เด้อเดี๋ยวยายลงให้ยายกินกาแฟก่อนมะโอ้โหเข้าใจวาดค่ะ <laughs> มากินกาแฟกับเอยด้วยจ้ะเด้อดื่มกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะหรือว่ากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ก็พากันเอ็ดม่วนๆเนาะค่ะเนาะกินกาแฟมาค่ะกินตอนกาแฟตอนเช้าๆกับเอยเด้อ โอ้ยหอมขนาดค่ะ กาแฟหอมๆแบบนี้ก็เอ้ยน่ะพามาเอ็ดเด้อค่ะ เอ้ยตุ๊กตาก็จะพามาหูบกาแฟค่ะ เอาอุปกรณ์ไปเก็บบ่ <laughs> โอเค โอ้ยหอมขนาดเด้อจ้ะเนอะมีแฮงมีแฮงค่ะ มื้อนี้ก็หลานน้อยเพิ่นมาอยู่นำ ก็จนฮอดหลังอัน บ่ายโมงไปพุ่นล่ะค่ะแม่เพิ่นจังมาเอา โรงเรียนปิดเนาะค่ะก็บ่ติแล้วโรงเรียนมันปิด ปกติเพิ่นยินอยู่นำหมู่เนาะค่ะเนาะมันเป็นอันกลุ่มเพิ่นอยู่อันนี้เพิ่น โรงเรียนปิดก็อยู่เรือนเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่ก็ทำงานว่างั้นเถอะปะ ก็มาหาเอ้ยก็อันนี้ก็ใช้เรื่องหลานน้อยเนาะค่ะเนาะมาวาดรูปค่ะ อันรูปเมื่อวานเนี่ยเอ้ยก็ยังบ่ได้ลงกับเพิ่นเนี่ยค่ะเอ้ยยันน่ะลงหมดเลยเนี่ย เพิ่นมาทุกมื้อเพิ่นก็วาดรูปคู่มื้ออันเพิ่นชอบวาด ก็แป๊บเดียวเนี่ยค่ะอัน จับดินสอจับอัน กระดาษวาดแล้วเพิ่นก็แป๊บๆๆของเพิ่นเอ้ยก็บ่ได้ยุ่งดอกค่ะเพิ่นวาดแล้วเพิ่นก็มาบอกว่าเพิ่นวาดตะเลย พอดีเพิ่นมาวางซื่อก็เลย เพิ่นก็เลยบอกว่าอัน เพิ่นเอ็ดแต่แด่สิค่ะก็น่ารักดีค่ะเด็กน้อยก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกมันเป็นอากาศหนาวเด้จ้ะข้างนอกเป็นอากาศหนาวแต่ว่าอัน น้อยกว่าเมื่อวานเนี่ยค่ะเพราะว่ามันขึ้น ประมาณ2องศาเนี่ยตอนนี้ว่าหั่น มันบ่ได้ติดลบถ้าติดลบก็เป็นน้ำแข็งหมดเนาะค่ะเนาะ เอาพี่ อันมื้อนี้ซื้อสิเหรออัน พี่แก๊สกรอนนางหั่น
ชื่อแกชโบ
ชื่อแก๊สโบมเหรอโอ้พี่แก๊สโบม ถามว่าตุ๊กตามื้อนี้ซื้อสิเหรอเพิ่นบอกว่าซื้อแก๊สโบมก็คือซื้อต้น คริสต์มาสเพิ่นบอก เปลี่ยนชื่อทุกวันใช่ไหมโอ้ แล้วจะจำได้ไหมจำได้อยู่ว่าคำว่าเปลี่ยนชื่อล่ะจำได้โอ้จำได้ก็โอ้ดีมาก อันพากันยินพาหลานน้อยยินเว้าไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ อันคุยนำพันไปนำยินนำพันไปนำว่าหั่นดอกปะ แล้วก็พากินกาแฟนำเนาะค่ะแบบอัน สไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันว่าหั่นดอกปะ นะอัดคลิปนี้พากันหยังถามอยู่เด้อค่ะอันหลานน้อยเพราะว่าอันยายจะไปอัดข้างนอกหรือข้างในเพิ่นบอก <laughs> ได้การเด้อค่ะเอ้ยก็ขึ้นยกหัว <laughs> เอ้ยก็เลยบอกว่าอัดข้างในว่าเพราะข้างนอกมันหนาวแล้วมันเป็นมืดๆอยู่ แสงมันบ่ค่อยมีว่ะ อย่า
มันมีอยู่
มันมีอยู่นาวมันออกแล้วนี่เราเปิดไฟด้วยอ่ะเปิดไฟแล้วมันแสงมันก็จ้า แล้วมันก็ตอนนี้มันกี่โมงแล้วมันก็โอ้นี่9 โมงกว่าแล้วนี่เห็นป่ะ ก็มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็ คริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่แม่นบ่ค่ะแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ วันเดือนปีนี่ผ่านไปเร็วเร็วเด้อค่ะ อันแป๊บเดียว คำผู้เหลือมีอัน อยากเอ็ดอยากทำแต่ก็ฟ้าวเด้อค่ะเด้อรีบเข้าเด้อ <laughs> อย่าไปท่าเด้อค่ะท่านี่ก็เสียเวลาทิ่มซื่อๆเอ้ยว่า ผ่านไปเป็น มื้อเป็นมื้อเนาะค่ะเนาะ เป็นมื้อเป็นชั่วโมงเป็นนาทีวินาทีผ่านแล้วก็บ่ย้อนคืนว่างั้นดอกปะ ไปเรื่อยๆเราก็ต้องอยากทำแต่ก็ฟ้าวทำเขาค่ะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอันอยากทำแล้วก็อยากยืนไปหาจุดนั้นเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าหั่น ถ้าไปรอแต่ว่ารอให้พร้อมเออมันพร้อมทุกอย่างนี่มันเอ้ยว่ามันบ่พร้อมดอกค่ะ สำหรับเอ้ยตุ๊กตาว่ามันบ่พร้อมดอกค่ะเอาก็ต้องเริ่มเลยเนาะค่ะเนาะอยากเอ็ดแต่ก็เริ่มเลยแล้วก็ เจอปัญหาแต่ก็แก้ไปเลยค่ะเฉพาะอันณเวลานั้นเอ้ยว่าเพราะว่ามันนำไปท่าให้มันพร้อมทุกอย่างนี้ ลางเทื่อลางเห็นลางเทื่อนี้โอ๊ยรอซะก่อนนี่ค่ะรอแล้วจั่งอัน ให้มันพร้อมมันบ่พร้อมเด้อค่ะทุกอย่างมันบ่พร้อมเอ้ยว่า มันก็ต้องมีการที่ว่าอัน ทำแต่ก็ย่าเนาะค่ะเจอปัญหาแด่อัน เดินราบรื่นแด่แม่นบ่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ คือการทำคลิปนี่ก็ถ้าน่ะไปรอแต่เฮอพร้อมก็ เฮอมันทุกอย่างพร้อมไปหมด เอยว่ามันก็ บ่เสมอไปเนาะค่ะเนาะ มันต้องทำไปดูทำไปแด่เนาะค่ะเนาะทำไปแล้วก็อย่าไปคิดแต่เลยเยอะ ทำไปสบายๆแม่นบ่ถ้าว่าอันผู้เหลืออันผ่านแล้วก็โชคดีไปแม่นบ่ค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งของการยืนอยู่ บนโลกของสังคมยุคใหม่เนาะค่ะเนาะถ้ายังบ่ผ่านเราก็ยืนอยู่อีกจุดหนึ่งของอันสังคมยุคใหม่คือกันค่ะก็คือทำไปเรื่อยๆทำไปแล้วมันก็มีจุดหนึ่งค่ะที่มันถึงเวลาแล้วมันก็ดันขึ้นเองเอยว่าเอยยังคิดแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้แฮ่งเว้าเรื่องการรอคอยเนาะค่ะเนาะการรอคอยหรือว่าการอัน รอคือมันถ้าว่าอัน บ่พร้อมสินะคะถ้าบ่พร้อม เพราะว่าหลังเทื่อหันคุยกับหมู่กับคู่เนาะค่ะเนาะคุยหมู่อันเพิ่นมาหาเอยเพิ่นก็ มากินกาฟอกกาแฟนำเสร็จก็แล้วคุยกันลางคนก็บอกว่ายังไม่พร้อมสิเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นคำว่ายังไม่พร้อมนี่มันหมายความว่าสิเหลอแม่นบ่สำหรับเอย Tutaphafan Jumpa เด้อค่ะเอยว่าเอ้า แล้วมื้อเหลอน่ะพร้อมแม่นบ่ค่ะเฮาน่ะไปท่าว่าเฮอมันพร้อมทุกอย่างนี่ บ่ได้ค่ะเอยว่าบ่ได้เอ็ดตึกกะยา ถึงว่าเฮาน่ะพร้อมไปทุกอย่างก็มันก็ยังมีปัญหาคือแกเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ เอยมาคิดแบบนี้เด้อค่ะอันหรือว่าพ่อแม่พี่น้องว่าเอยเว้าหลายบ่ ลางเทื่อพร้อมไปนึกว่ามันพร้อมไปหมดเนาะค่ะมันบ่มีแต่เลยจะต้องมาแก้ไข บ่มีจะต้องมาว่าเป็นจุดที่ว่ามาสะดุดเนาะค่ะเนาะยังบ่พร้อมเด้อค่ะยังมีจุดที่เฮอต้องหยุดคิดว่าเออน่ะเอ็ดสิเหลอแม่นบ่แล้วต้องหยุดว่าเนาะทำแบบเหลอ มันก็เลยเป็นสำหรับเอยก็เลยคือว่า มันบ่มีเพ้อพร้อมเสมอดอกค่ะมันต้อง ไปอันตามวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะไปตามจุดแล้วเราก็ต้องคิดว่าจุดเหลอที่เราอยากยืนแม่นบ่เราอยากยืนอยู่จุดเหลอเราก็ต้องไปหาจุดนั้นแม่นบ่ค่ะถึงมันมีปัญหาเราก็แก้ได้แม่นบ่เอยว่าคิดไปซินี้เด้อค่ะ อันนี้ก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะเอยก็ได้ <laughs> เบิ่งหลานน้อยมันเหลียวเบิ่งหน้ายายว่าอะไรแม่นบ่ <laughs> ยิ้มเหอะยิ้มเหอะต่างหากไม่ได้ <laughs> กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็ เอยกาอัน สิบอกว่าสิเหลือเนาะค่ะอะต้องบอกว่าอันมื้ออื่นนี่วันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ ก็คือทุกบ้านทุกครอบครัวนะคะเด้อ ทุกคนเพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ แฮปปี้ เพราะมันเป็นงานประเพณี มันก็ถือว่าเป็นทั่วโลกเลยนะคะเนาะ ทุกประเทศเพิ่นก็ฮู้จักหมดว่างั้นเถอะปะ ก็บางบ้านก็มีต้นคริสต์มาส บางบ้านก็บ่มี ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่ แต่ว่าอันสังคมยุคใหม่นี้เฮาก็เห็นกันเยอะแยะว่างั้นเถอะปะ นำศูนย์การค้า นำเตอเพิ่นก็จัดเนาะค่ะเนาะ มันก็นำโรงเรียน นำแล้วสถานที่ราชการบางที่แม่นบ่ เพิ่นก็ ถ้าว่าเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็ไปตามสมัยเนาะค่ะเนาะ แต่เอื้อย Tutaphafan ก็อวยพรให้ทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ ทุกคนมีความสุข แล้วก็แฮปปี้ค่ะ กับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปมาหาสู่กัน ก็เดินทางก็ให้ปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ ขับรถขับเรือก็ได้ แล้วก็ให้มีแต่อันสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอื้อยก็สิบอกว่า Merry Christmas แม่นบ่คะ แล้วก็หลังจาก Merry Christmas แล้วก็มันสิเป็นปีใหม่เด้อค่ะ มันสิเป็นอีกหลายมื้อต่อไปก็เป็นอัน Happy New Year แม่นบ่ อันนี้มันยังอยู่เหิงอยู่ค่ะ อันก็จงเว้ากันอีกทีเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็พาคุย ก็มื้อนี้เอื้อยก็น่ะอยู่กับอันหลานน้อยเนี่ยค่ะ เพิ่นก็พายิน เพิ่นลางเทื่อก็น่ะพากันออกไปย่างยินก่อนจักหน่อย เบิ่งซะก่อนค่ะ เสื้อๆหนาๆ แล้วก็ เพราะว่าอากาศก็ดีอยู่ อากาศดี แต่ว่ามื้อนี้อยากมีลมอยู่เด้อค่ะ ถ้าเหลียวเบิ่งข้างนอกก็ลมพัดแฮงอยู่ แต่ว่ามันบ่มีฝน มันก็เลยบ่ชื้น ก็เธอมันสวยๆจักหน่อยแล้ว ค่ำแดดมีออก แดดก็แฮ่งน่ะดี แต่ว่าแดดสิบ่ออกดอกค่ะ มันสิเป็นอากาศครึ้มๆ แต่ก็บ่เป็นเตอเนาะจ้ะเนาะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ใส่ถุงมือแล้วก็พากันย่างค่ะ เอื้อยก็ว่าน่ะพาเพิ่นออกไปย่าง เพราะว่าอยู่นำเนือเฮือน อันเด็กน้อยเพิ่นก็หุนหวยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นชอบออกข้างนอก ก็น่ะพากันไปย่างเลาะสองคน อ่ะ แล้วเอื้อยก็สิบอกว่าอันพ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ